ขอบคุณนะครับที่มากนะครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ KhwanKhao ด้วยนะคะ
iPad เล่นเกมของผม10,000กว่าบาทไปดูมาให้
ไปดูเหรอ ไม่มีตังค์
แท็บเล็ตพี่ต้นรุ่นอะไรนะ
อะไรวะ S7 อะไร
S7 เหรอ
ซัมซุงเหรอ
ใช่ซัมซุง วันนั้นดู iPad
พอดีหนูอยากเอาเนี้ย
เอาในกระเป๋า ในกระเป๋า ในกระเป๋า
พอดีไฟของหนู
สวัสดีครับทุกท่าน
อยู่ที่มืดลูก
今日はね、たくさんの人集まってくださいましてありがとうございます。
5 4 3 2 1
หมดแก้วค่ะท่านประธานของเราบอกหมดแก้วนะคะใครมีเต็มแก้วคือยกให้หมดแก้วเลยนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ และผู้ที่ได้รับทองคำหนัก1 บาทได้แก่
ขอบคุณมากครับผม บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากเธอเบิกไป บัวลอยจะอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมว่าโตที่ข้าเกิด สุขไม่สดใจ ขอบคุณนะครับที่มากนะครับผม บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากเธอเบิกไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคย